เที่ยงคืนกับป้อมเที่ยงคืนกับ เที่ยงคืนแล้วครับ ยังไม่ยอมถ้าไม่ได้ออกข้าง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 นอกนี่ก็ไม่ยอมครับ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามก็มันไม่นั่น ไม่นอนนี่ ต้องพามาข้างนอกให้ได้ ไม่พากันทำอะไรวันวัน ดีที่มีตัวเดียวแล้วยังฮะเทียตัวมันเปื่อนเรียบร้อย แกแกก็แต่พอไอ้นอนแล้วพอก็หวงแล้วนี่เที่ยงคืนเลย อย่าไปไกลเลยนี่ เว้นถ้าคืนไม่ได้เลยนู่ ไม่เอาไม่เอาไกลแล้วนี่ไกลแล้วนะไกลเลยนะ พ้องปะวะ อืม อืมรถที่จนเหรอ เสร็จยัง อืม ไปนี่ไปพอได้แล้วไป อืมไปมา เลยเลยตีกลัวตี ไปมาเร็วกลับบ้านได้แล้วไป ไหน มาเร็ว ไปนี่ไป ไป ก็ด่าอะไรไปเดี๋ยวได้หน้าบ้านก่อน มาจูกับนี่มาจูกับ ก็ไม่ใช่มาพันบางแก้วนะครับมาจูกับ มาจูญี่ปุ่น ซื้อมาจากม็อบกำนันลุงทุเทพครับ สิบปีแล้วครับ มาม็อบมาม็อบมาลุงกำนัน ทีแรกนึกว่าตัวมันเล็ก ตัวแปดร้อย เลี้ยงได้ท้องเดือนตัวใหญ่โตไม่ต้องได้ไปไหนป้าไปไหนก็ป้าไม่ได้มันใหญ่เกินก็ พอแล้วนี่ตายดำแล้วนะ หืม มาเร็วกลับบ้านได้แล้วพอแล้วไปพอแล้วไป มา ไปกลับบ้านได้แล้วไปนี่ไป ไปกลับบ้านวะกลับบ้านวะ นอนวะนอนวะ ไปกลับบ้านไปเร็วเร็ว ไป ไปกลับบ้านไป ไม่พอรถไว้ ไป พอเลยนะ จอม จอมเออลาวเออลาวเออเออจอมลาว อืมกระโดดพอนี่อืม อืมเดี๋ยวพอโอ้โอ้อืม เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอน่าพี่ดิบไปน่าพี่ดิบ ดิบเออดิบเออพี่ดิบเออ พี่ดิบเออ ยับแล้ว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  ยับแล้วยับแล้วนอนใกล้หลาวกันนี่นี่หืม เอาเนี่ยพี่ดิบ เนี่ยพี่ดิบไอ้ยะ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 โกงหลาโกงหลา โกงหลาพี่ดิบนี่มันโกงหลา ไม่เอิดนี่ไม่เอิด ไปนอนกันได้แล้วไปไม่เอาเลยไม่เอาเลย นอนไป นอนเลย ไป โอเคนะนอนนั่นนี่นะ เที่ยงคืนแล้ว